เยอะหมดเลย บรรยากาศ คึกคักครับถือว่าเป็นตลาดที่ น่ามาเดินนะครับสำหรับคนที่จับจ่ายซื้อของไป ทำประกอบเมนูอาหารนะครับ เคยเห็นไหมครับเคยเห็นรู้จักแม่แดงระเบียบรัฐพงษ์พนิชรู้จักไหมครับอ๋อรู้จักเนาะรู้จักรู้จักข่าวใช่ไหมครับรู้จักเนาะอ๋อหัวหน้าแก๊งเมียหลวงใช่ไหมครับอ๋อแน่จำได้ฉายาหัวหน้าแก๊งเมียหลวง <laughs> ไม่เคยเปลี่ยนใช่ไหมครับจำได้ใช่ไหมครับแม่โอ้จำได้อ๋อเจ๊แดงคุณแดงน่ารักเนาะน่ารัก เจอทักทายตลอดขอบคุณครับ ส่วนใหญ่ชาวบ้านจะจำคุณแม่แดงได้เกือบทุกคนนะครับในฉายาหัวหน้าแก๊งเมียหลวงครับ เพราะว่าคุณแม่ประกาศสโลแกนไว้ตลอดเวลาเวลาไปลงพื้นที่หรือออกสื่อต่างๆนะครับ สโลแกนหลักคุณแม่บอกว่า รวมกันเราอยู่ทิ้งกูมึงตาย
พี่อันอันนี้ช่องไหนคะ
ที่ออกเขตนครสามของนครพนมครับ ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะครับที่ เดินทางเป็นอีก ตลาดแห่งหนึ่งที่ เป็นเศรษฐกิจที่คึกคักของนครพนมนะครับผม บรรยากาศคึกคักนะครับผม โอ้จำแม่แดงได้อ๋อ
เมียน้อย
อ๋อรู้จักแม่แดงเพราะว่าหัวหน้าแก๊งเมียหลวงใช่ไหมครับอ๋อฉายา อ๋อ ส่วนใหญ่เขาจำแม่แดงได้เพราะว่าเป็นหัวหน้าแก๊งเมียหลวงเนาะอ๋อ โอเคหัวหัวอกเดียวกันหรือเปล่าครับไม่ใช่เนาะ <laughs> อันนี้มีขำๆนะครับขำๆสีสันการเมืองครับผม ค้าขายดีไหมครับตลาดเนี้ย คึกคักนะครับคนเยอะนะครับพี่
ไม่เท่าไหร่ค่ะ
เหรอครับ
เศรษฐกิจแย่มาก
เศรษฐกิจแย่มากเนาะ
อยากให้มีผู้นำที่ทำให้เศรษฐกิจดี
ดีกว่านี้เนาะ เรามองว่ามันยังไม่เต็มที่ใช่ไหมครับ อ๋อดีดีใจไหมครับที่จะมีโอกาสเลือกตั้งใหม่ครับผม ดีใจเพราะว่าเราเราดูอยากได้รัฐบาลใหม่ใช่ไหมครับ อ๋ออยากได้ใหม่เนาะวันที่เท่าไหร่ครับไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งจำได้ไหมครับ วันที่สิบสี่พฤษภานะครับอย่าลืมไปใช้สิทธิ์นะครับพี่นะครับ ครับถ้าอยากครับผมถ้าอยากได้รัฐบาลใหม่ต้องไปวันที่สิบสี่นะครับถ้าไม่ไปก็คือถือว่านอนหลับทับสิทธิ์ครับผมขอบคุณครับ
อยากได้รัฐบาลใหม่
อ๋อครับ นี่นะครับก็คือเป็นเสียงหนึ่งเสียงสะท้อนของบรรดาพ่อค้าแม่ค้านะครับยังยืนยันว่า เศรษฐกิจการค้าขายเนี่ยยังมีปัญหาในเรื่องของเอ่อไม่คึกคักแล้วก็การค้าขายเนี่ยยังฝืดอยู่นะครับผม แล้วก็ ชาวบ้านยังมองว่าอยากได้รัฐบาลใหม่ อันนี้ก็เป็นแนวคิดความคิดของชาวบ้านเชื่อว่ามาจากรัฐบาล อันนี้ก็ต้องเป็นหลังจากการเลือกตั้งก็ต้องไปพิสูจน์กันนะครับว่ารัฐบาลไหนได้เข้าไปเลือกตั้งแล้วจะสามารถพัฒนาแก้ไขปัญหาได้หรือไม่ครับผม
ลดราคา
ต้องยอมรับว่าท่านคุณพ่อเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์แล้วก็คุณแม่แดงระเบียบรัฐพงษ์พาณิชย์ยังแข็งแรงนะครับ อายุเจ็ดสิบกว่าละ ยังเดินได้ตลอดทั้งวันครับผม
พี่น้องพ่อค้าแม่ขาย ฝากกำลังแรงใจให้กับภูมิพัฒน์เบอร์หกเบอร์หกภูมิพัฒน์เพื่อไทยเบอร์ยี่สิบเก้าเบอร์ยี่สิบเก้าเพื่อไทยเพื่อพี่น้อง ชาวรากหญ้าพี่น้องจะลืมตาอ้าปากได้
วิ่งมาเองอะนะจะ
พี่น้องจะไม่จน
ถือว่าเป็นอีกตลาด
พี่น้องเลือก
สดเทศบาล
เพื่อไทย
ของตำบลนาว่าถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่พอสมควรนะครับผม
หกสิบปีขึ้นไป
คึกคัก
ไทยเป็นรัฐบาลี
ม บรรดาพ่อค้าแม่ค้า
ผู้สูงอายุ
มาจับจ่ายซื้อของทั้งสินค้าการเกษตร
สามพันบาท
เครื่องอุปโภคบริโภครวมถึง
เดือนละสาม
สินค้าอาหารพื้นบ้านนะครับเต็มหมดเลย
รายได้ไม่
ไม่แพ้ตลาดสดเทศบาล
เพื่อไทยเป็น
อำเภอเมืองนะครับผมถึงแม้จะเป็นอำเภอเล็กๆอยู่ต่างจากอยู่ห่างจากตัวจังหวัดเป็นประมาณเกือบร้อยกิโลนะครับผม แต่ถือว่ายังมี การ ค้าขายที่คึกคักนะครับผม